ครับที่เป็นข่าวโด่งดังมากนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อจาก Silicon Valley Bank นะครับที่ล้มไปตามกองทุนที่ชื่อว่า Silvergate Management ไปนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวร้อนแรงไม่แพ้กันเป็นฝั่งของประเทศสวิตเซอร์แลนด์บ้างนะครับที่เป็นเจ้าพ่อธนาคารเลยก็คือธนาคาร CreditSuisse ที่เป็นธนาคารอันดับ2นะครับของสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เป็นอันดับที่17ของยุโรปเลยทีเดียวแล้วสินทรัพย์ภายใต้การบริหารของเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 1.6 ล้านล้านฟรังก์สวิสเลยทีเดียวถ้าเทียบแล้วก็ประมาณ 10% ของ GDP ของฝั่งยุโรปเลยนะครับธนาคารนี้ถือหุ้นโดย ธนาคารกลางนะครับหรือ Saudi Arabia National Bank นะครับถึงประมาณ 9.9% เลยทีเดียว นะครับเกิดอะไรขึ้นทำไมหุ้นถึงตกสินทรัพย์ที่ตัวเองบริหารดูแลเนี่ยลงฮวบจนกระทั่ง สภาพคล่องมีปัญหานะครับจุดเริ่มต้นมันเกิดงี้ครับจุดเริ่มต้นมันเกิดเมื่อประมาณเดือนมีนาคมปี 2021 เขามีลูกหนี้รายใหญ่รายหนึ่งชื่อว่า Archegos Capital Management นะครับซึ่งก็เป็นหนี้เขาอยู่นะครับแต่ทีนี้เนี่ยตัวลูกหนี้รายนี้ก็เอาเงินนะครับไปเล่นหุ้นเป็นลักษณะของ margin call หรือการเล่นหุ้นเกินวงเงินที่ตัวเองมีอยู่นะครับสุดท้ายแล้วก็คือหุ้นลงนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะมีเงินมาใช้หนี้ได้นะครับ ทำให้ ขาดทุนนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าเจ้าหนี้รายนี้ Archegos เนี่ยมันก็ รู้อยู่แล้วนะครับมันก็มันมีสัญญาณมาแล้วแหละแต่ว่ามี2แบงก์ใหญ่ที่รู้ก่อนหน้านี้ก็คือ JP Morgan แล้วก็ Goldman Sachs เนี่ยก็ไป force ให้มันขายหุ้นออกมาในราคาที่ขาดทุนแหละแต่ว่าขาดทุนน้อยกว่า เร็วกว่าที่ Credit Suisse ทำนะครับ Credit Suisse เนี่ยเห็นสัญญาณช้ากว่าก็ไปบังคับให้ขายหุ้นเพื่อจะเอาเงินมาใช้หนี้เนี่ยแต่ไปถึงตอนนั้นเนี่ยที่หุ้นราคามันตกไปแล้วนะครับทำให้ตอนนั้นเนี่ยเป็นประเด็นแรกเลยที่ Credit Suisse เนี่ยขาดทุนไปถึง 5.5 พันล้าน US ดอลลาร์นะครับซึ่งแน่นอนนะครับมากกว่ากำไรทั้งปีที่สามารถทำได้หลังนั้นก็มีวิกฤตการเงินมาโดยตลอดนะครับเกิดความไม่เชื่อมั่นก็ มีการปิดกองทุนไปถึง4กองทุนด้วยกันนะครับราคาหุ้นก็ตกลงมาทำให้สินทรัพย์ในการบริหารงานเนี่ยลดลงไปอย่างฮวบฮาบเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าเขาล้มสิ่งที่จะตามมาคือไม่ใช่แค่สวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่คือยุโรปด้วยนะครับรวมถึงแน่นอนมันก็เป็นลูกโซ่ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงอาจจะกระทบถึงประเทศไทยด้วยแน่นอนนะครับเพราะว่า Credit Suisse เองเนี่ยให้บริการลูกค้าต่างชาติเยอะมากทั่วโลกประเทศไทยเขาก็ถือหุ้นอยู่ในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรลองนึกภาพตามนะครับถ้าเกิดเขาถือหุ้น ประเทศไทยอยู่แล้วก็มีการ force ขายถูกขายสินทรัพย์ออกไปเพื่อมีเงินเป็นสภาพคล่องถ้าเกิดเขาถือหุ้นในปริมาณที่มันเยอะแน่นอนนะครับราคาหุ้นของบริษัทที่เขาถือก็อาจจะมีโอกาสที่จะร่วงลงไปได้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปจากนี้นะครับก็มารอดูกันนะครับว่าถ้าเกิดบอกว่าล้มไม่ได้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่มันเป็นไปได้คือ1ก็หาผู้ร่วมลงทุนเพิ่มทุนนะครับที่ไม่ใช่ Saudi Arabia National Bank นะครับเพราะว่าเขาถืออยู่เต็มวงเงินและ 9.9% ผู้ถือหุ้นและจากผู้ถือหุ้นต่างชาตินะครับก็อาจจะเป็นเจ้าใดเจ้าหนึ่ง2ก็คือขายสินทรัพย์ที่ตัวเองมีอยู่นี่แหละอย่างที่สคิวผมพูดก็คืออาจจะขายหุ้นหรือขาย สินทรัพย์ที่ตัวเองมีเพื่อให้สภาพคล่องตัวเองสูงขึ้นนะครับ 3อาจจะมีเจ้าพ่อรายใหญ่ของสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นข่าวลือมาว่าอาจจะมาซื้อ Take over ก็ได้ก็คือ UBS นะครับแต่อันนี้เป็นแค่ข่าวลือเนอะทาง CEO ของ UBS เองก็ยังไม่ได้ออกมาพูดนะครับหรือ 4 ที่เป็นไปได้อีกกรณีหลักๆเลยก็คือธนาคารกลางของสวิตเซอร์แลนด์เองหรือ Swiss National Bank เนี่ยเข้ามาอุ้มแทนนะครับแล้วก็เข้ามาช่วยพยุงไว้เพื่อไม่ให้มันล่มทั้งเศรษฐกิจทั้งสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ยุโรปด้วยนั่นเอง นะครับยังไงก็ฝากติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมจะมารีบอัปเดตถ้าเกิดได้เรื่องเพิ่มเติมอย่างไรนะเกี่ยวกับเคสนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกับ Subscribe ให้กับช่องของผมในทุกช่องทางเลยนะครับ YouTube Facebook TikTok นะครับ Blockdit ด้วยนะครับผมนิษณาเกียรติทองคำสวัสดีครับ